ตำนานพระผงสุพรรณสันนิษฐานว่าพระผงสุพรรณน่าจะสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชที่เจ้าสามพระยา หรือสมัยสมเด็จพระบรมโตรการแม้ไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้างที่ชัดเจนแต่มีหลักฐานที่สำคัญต่อการศึกษาของวงการพระเครื่องพระบูชาคือลานทองแผ่นซึ่งเป็นการจารึกประวัติศาสตร์ของการสร้างวัดสร้างพระเครื่องและพระบูชา สาเหตุที่เรียกว่าผงสุพรรณก็เนื่องจากการค้นพบจารึกลานทองกล่าวถึงการสร้างจากผงว่านเกสรดอกไม้อันศักดิ์สิทธิ์จึงได้รับการเรียกขานกันว่าผงสุพรรณเรื่อยมาพระผงสุพรรณเนื้อดินนั้นเป็นพระเครื่องที่มีส่วนผสมวัสดุมวลสารจากดินละเอียดว่านและเกสรต่างๆคนโบราณเรียกว่าพระเกศสุพรรณซึ่งนำว่านผงเกสรมงคล108มาเป็นวัตถุมงคลได้แก่การนำหัวว่านมงคลต่างๆมาคั้นเอาน้ำว่านเป็นส่วนผสมเข้ากับมวลสารอื่นๆจึงทำให้พระผงสุพรรณมีความหนึกนุ่มหากได้โดนเหงื่อใครแล้วยิ่งขึ้นเป็นมันเงางามอย่างที่เรียกว่า แก่ว่านซึ่งได้แก่การคั้นน้ำว่านผสมลงไปจึงอัญเชิญเทวดามาช่วยกันทำพิธีเป็นพระพิมพ์ไว้สถานหนึ่งแดงสถานหนึ่งดำให้เอาว่านทำเป็นผงก้อนพิมพ์ด้วยลายมือของมหาเถรปิยทัสสีศรีสารีบุตรคือเป็นใหญ่เป็นประธานในที่นั้นได้เอาแร่ต่างๆมีอานุภาพต่างกันเสกด้วยมนต์คาถาครบ3 เดือนแล้วท่านให้เอาไปประดิษฐานไว้ในสถูปแห่งหนึ่งที่เมืองพันทูมสุพรรณบุรีถ้าผู้ใดพบเห็นให้รีบเอาไปไว้สักการบูชาเป็นของวิเศษพระผงสุพรรณพิมพ์มาตรฐานมี3พิมพ์1พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่2พระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลาง3พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นต้นกำเนิดของพระผงสุพรรณซึ่งเป็นพระยอดนิยมอันดับหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีและเป็นพระเครื่องหนึ่งในเบญจภาคีที่ทรงคุณค่ายิ่งทุกพิมพ์มีเอกลักษณ์คือด้านหลังองค์พระจะมีรอยลายนิ้วมือซึ่งเป็นการกดเมื่อนำดินใส่ลงในแม่พิมพ์ซึ่งในจารึกลานทองกล่าวไว้ว่าให้เอาว่านทำเป็นผงก้อนพิมพ์ด้วยลายมือของมหาเถรปิยทัสสีศรีสารีบุตรคือเป็นใหญ่เป็นประธานในที่นั้น อย่างผงสุพรรณหน้าแก่องค์นี้ริ้วลายมือพอเห็นจางๆแต่ยังเห็นเนินเรียบกลางลายมือมัดหวายที่หลังผงสุพรรณแท้ทั่วไปมีเนื้อเกินจากริมขอบทุกด้านลาดเอียงเข้าหาเนินเรียบตรงกลางมุมหลังซ้ายมีรอยจะงอยมือจับให้เห็นนี่ก็ธรรมชาติของหลังพระผงสุพรรณแท้อีกประการทำให้กรอบพระผงสุพรรณมีห้าเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างไม่เสมอเหมือนกันพระผงสุพรรณเนื้อดำนั้นเป็นประที่ไกลไฟหรือแทบไม่ถูกไฟเผาเอาเสียเลยแต่พระเนื้อดิบอายุกว่า600 ปีก็ใช่ว่าจะเปื่อยยุ่ยง่ายกระบวนการก่อตัวของเนื้อดินยังพอเห็นความหนึบแน่นและมีความแข็งพอควร หลักการดูจึงต้องใช้องค์รวมธรรมชาติพื้นผนังที่เป็นรอยหดตัวมองดูเหมือนรอยย่นของผิวหนังกระจายไปทั่วองค์พระรอยหดเหี่ยวที่ว่าให้ดูจากเนื้อแท้ การดูพระผงสุพรรณที่ผ่านอายุและเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติมาประมาณ600 ปีขึ้นไปสิ่งที่เราต้องเห็นคือความแห้งเนื้อพระผ่านอายุจะต้องเหี่ยวและกร่อน เอกลักษณ์แม่พิมพ์ของพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เป็นพระพิมพ์เนื้อดินเผาศิลปะอู่ทององค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยบนฐานเขียงชั้นเดียวเขาพระพักตร์จะมีเขาความเหี่ยวย่นคล้ายคนชราอันเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ พระผงสุพรรณนับเป็นสุดยอดพระเครื่องของจังหวัดสุพรรณบุรีและยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีของไทยสำหรับพุทธคุณของพระผงสุพรรณกรุพระศรีรัตนมหามีพุทธคุณเป็นเลิศทั้งด้านโภคทรัพย์แคล้วคลาดและอยู่ยงคงกระพัน ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดแชร์ถูกใจและติดตามด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ